โปรดอาริยธรรม ดับไฟบาป ทางการแพทย์บอกว่า ผู้ใดกินสัตว์ เลือดจะกลายเป็นกรด จะเกิดเป็นโรคร้ายโควิดได้ง่าย ทางอารยธรรมบอกว่า ผู้ใดกินสัตว์ จะเกิดเป็นวิบากกรรม จะเกิดเป็นโรคร้ายโควิดได้ง่าย ตำหนักพระนารายณ์ พ่อพระอารยธรรมไกรเทพ ไกรเดช บุญรอด เพลงจงรัก ร้องเพลงกันเถิด ดับความเครียด ดับความกลัว โปรดอย่าถามว่าฉันเป็นใคร เมื่อในอดีต และโปรดอย่าถามว่าอดีตฉันเคยรักใคร รู้ไว้อย่างเดียว เดี๋ยวนี้รักเธอ และรักตลอดไป รักมากเพียงไหน กำหนดวัดได้ เท่าดวงใจฉัน อย่าเพียรถามว่าฉันจะรักเธอนานเท่าใด ฉันตอบไม่ได้ว่าฉันจะรักชั่วกาลนิรันดร์ เพราะชีวิตฉันคงไม่ยืนยาวไปถึงป่านนั้น รู้แต่เพียงฉันหมดสิ้นรักเธอ เมื่อฉันหมดลม อย่าเพียรถามว่าฉันจะรักเธอนานเท่าใด ฉันตอบไม่ได้ ว่าฉันจะรัก ชั่วกาลนิรันดร์ เพราะชีวิตฉัน คงไม่ยืนยาว ไปถึง ป่านนั้น รู้แต่เพียงฉัน หมดสิ้น รักเธอ เมื่อฉัน หมด ลม